คุณพ่อเป็นไขมันในเลือดสูงเนี่ยสามารถทานฟิชออยล์หรือน้ํามันปลาได้ไหมโดยส่วนตัวแล้วว่าผมไม่ได้ทานฟิชออยล์หรือน้ํามันปลามาประมาณ1ปีแล้วเพราะว่าผมศึกษาพบว่าแบบนี้นะครับในฟิชออยล์หรือน้ํามันปลาเนี่ยจะมีโอเมก้าสส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือเป็นไขมันที่เราไม่อยากได้ซึ่งเป็นกลุ่มของโอเมก้าหกคำถามก็คือผมก็คือมานั่งถามพี่สาวที่เป็นเภสัชกรว่าทํายังไงดีผมถึงจะสามารถทานแต่อเมก้าสได้เขาบอกว่าถ้าเราแยกเอาโอเมก้า ก้3ออกมาแล้วทําให้อยู่ในรูของ n นาโนเราจะสามารถดีดเอาโอเมก้า6ไปได้งั้นในปัจจุบันผม,ผมไม่ได้ทานฟิชออยแล้วนะครับผมทานเป็นนูวิทเพราะว่านูวิทเนี่ยจะดึงเอาเฉพาะ EPA กับ DHA หรือโอเมก้า3มาใส่เข้าไปในแคปซูลนะซึ่งทําให้ดูดซึมง่ายด้วยแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องทานน้ำมันด้วยแล้วข้อดีคือผงนาโนเหล่านี้มันไม่จำเป็นที่ต้องละลายในไขมันแล้วนะครับตัวมันสามารถ กลืนเข้าไปในร่างกายพร้อมกับน้ําดื่มแค่แก้วเดียวนะครับแล้วสามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็วกว่าการรับประทานฟิชออยด์โดยปกติสําหรับใครก็ตามนะครับอยากทานนูวิทแบบผมนะผมให้สิทธิพิเศษในการส่งฟรีนะครับโดยการเพื่อนๆพนพิมพ์มนอนหนู0ูนติดกันนะครับแล้วก็แคปหน้าจอบอกแอดมินแล้วก็บอกเลยว่าฟังจากคลิปนี้ได้สิทธิพิเศษส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรครับรับทุกคนสำหรับใครก็ตามที่กลัวพลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับสามารถกด C First แล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ